สวัสดี มาแป๊บเดียว ไหม ไม่รู้ รักเธอแล้วใจก็มีแต่ช่วง อืมไม่พูดดีกว่า <laughs> อะ ไม่พูดดีกว่า เพราะว่าไม่มีข้อมูลไม่พูด <laughs> แต่ว่าอยากเห็นอยากเห็นแล้ว อยากเห็นหน้ารุ่นห้าแล้ว ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่า ไม่ได้อยากเห็นหน้าหมายถึงว่า อยากอยากเจอ อืม อยากเห็นหน้ามันจะดูเหมือนอยากแค่เห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ยอยากเจอ แบบ เออ คือหนูอยากแค่เจอเขาแต่เขาไม่ต้องเจอหนูได้ปะ <laughs> เพราะว่าเขินมันทำตัวมันทำตัวไม่ถูกเกินไปหนูรู้สึกว่ามันทำตัวไม่ถูกเกินไป หนูแค่อยากเจอเขาเฉยๆเขาอาจจะไม่อยากเจอหนู ไม่รู้ แต่ว่า หนูอยากเจอเขาเฉยๆเขาไม่ต้องอยากเจอหนูก็ได้ หนูแค่อยากเจอเขา จะได้สัมภาษณ์แบบรุ่นก่อนไหม ไม่น่าแล้วทุกคน เพราะว่า เพราะว่าสัมภาษณ์ไปแล้วว่าดี ขนาดตอนนั้นที่แบบว่าสัมภาษณ์รุ่นสี่ไปแล้วใช่ป่ะ แล้วแบบหนูอยากไปดูตอนออดิชั่น เขาไม่เขาไม่เอาหนูไปอีกรอบนึงเลย เพราะว่าเขาบอกว่าไปมาแล้ว เสียดายน้องทุกคน ถ้าหนูไปอีกรอบนึงหนูอาจจะได้ อาจจะได้คนที่โอชิหนูมาอีกคนหนึ่ง <laughs> เพราะว่าซินดี้บอกว่า ซินดี้ชอบหนูจากตอนที่หนูตอนตอนที่ซินจากตอนที่ซินดี้ไปออดิชั่น ถ้าหนูไปอีกรอบนะจะมีโอชิคน <laughs> ไม่มีหรอก <laughs> เขาอาจจะอันตอนแรกอาจจะชอบมาเจอตัวจริงแล้ว แปลกๆนะคะ จาก top สามน้องเล็กจะเลื่อนมากี่คนนะ ไม่เลื่อนหรอกค่ะ ไม่เลื่อนหรอกค่ะ คือถึงเลื่อนไม่เป็นไรทุกคนเฉยๆละ <laughs> คือเมื่อก่อนอ่ะ จะเล่าว่าเมื่อก่อนอยากเป็นน้องมากอยากเป็นเด็กที่สุด ทำไมก็ไม่รู้ เป็นอะไรไม่เข้าใจเลยแบบไม่เข้าใจเลยจริงๆแบบไม่รู้ว่าทำไมตอนนั้นถึงอยากเป็นขนาดนั้นแบบ คือแบบไม่อยากโตไม่อยากเป็นรุ่นพี่ไม่อยากเป็นเด็กที่สุด แต่ตอนนี้คืออะไรก็ได้ เป็นใครก็ได้ ขอแค่ไม่โตสุดก็พอเพราะว่ามันกดดัน อะไรก็ได้อยู่ตรงไหนก็ได้ รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลง เพราะหนูรู้สึกว่าทุกคนก็ไม่ได้มองหนูเป็นเด็กสุดหรอกปะหมายถึงว่าทุกคนก็น่าจะมองว่าหนูโตแล้วปะทุกคนน่าจะมองว่าหนูเป็นแบบ แบบเรียกว่าอะไรคือแบบมันจะทุกคนอาจจะมองเด็กกับกับ mem คนหนึ่งแบบอันนี้คือ member กับอันนี้คือ member เด็กอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบ member กับ member เด็กแบบ หนูอาจจะอยู่ในขั้น member แล้วเพราะว่าหนูไม่ใช่เด็กแล้วขนาดนั้นแต่ก็ไม่แน่นะ หนูก็ห่างจากวาว่าแค่ปีหนึ่ง <laughs> เฮ้ยหนูห่างจากวาว่าปีปีหนึ่งเองเหรอ Oh my god หนูเพิ่งรู้ว่าตัวเองก็เด็กเหมือนกันเนาะ เออก็ยังเด็กอยู่นะ เออ Oh my god หนูห่างจากวาว่าปีเดียวเองเหรอ เออเด็กเนาะ เด็กอะ ทุกคนแล้วหนูเพิ่งรู้ว่าตอนแรกหนูคิดว่าถ้าสมมติว่าแบบ หกปีอะหนูจะสิบแปดหกปีหนูสิบเจ็ด <laughs> ยังไม่สิบแปดด้วยซ้ำ ยังขับใบขับขี่อะไรไม่ได้ด้วยซ้ำเออหรือใบขับขี่สิบเจ็ดไม่เป็นไรพูดแบบคนไม่มีความรู้เอาเป็นว่ายังไม่สิบแปด โอ้ my god หนูนึกว่าหนูสิบแปดอะแล้วแบบว่า ตอนแรกหนูคุยกับแม่ ว่าเราจะสิบแปดใช่ไหมแม่บอกจะบ้าเหรอเข้ามาตอนสิบเอ็ดก็ต้องจบตอนสิบเจ็ดสี่จะจบตอนสิบแปดได้ไงอยู่ <laughs> จะแบบว่าบวกไปอีกปีนึงเหรออะไรอย่างงี้ เออหนูตอนสิบเจ็ดไว้เพราะว่ารุ่นสามต้นปี รุ่นสามอต้นปี <laughs> ก็คือหนูยังสิบเจ็ดอยู่อะ รักเธอแล้วโอ๊ยหนูหยุดร้องเพลงนี้ไม่ได้จริงๆมันติดหูมากอะ ให้หนูอยากรู้เลยว่าแบบ หนูอยากรู้เลยว่าถ้าสมมติว่า หนูอยากรู้ว่าหน้าหนูตอนสิบเจ็ดจะเป็นยังไงอะคือหนูอะคิดว่าแบบเออหนูเข้ามาในวงตอนเด็กใช่ป่ะแล้วก็แบบถ้าสมมติตอนจบหนูจะต้องแบบ เป็น feel แบบคนโตๆพอมานั่งดูอ๋อสิบเจ็ดมันก็ไม่โตป่ะวะสิบเจ็ดมันก็คือ ถ้าเป็นเค้กตอนนี้ ฮะ เด็กขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ ใช่ มันก็คือเท่าแพนเค้กตอนเนี้ย Oh my god ก็คือเหมือนเดิม <laughs> ก็คือทุกคนจะไม่ได้เห็นหนูในชุดเซมที่แบบดูแบบโตขึ้นดูแบบมีออร่าความเป็นผู้ใหญ่ จบเหมือนเดิมค่ะอายุสิบเจ็ด น้อย <laughs> ไม่เท่ามารีนไหมแพนเค้กสิบเจ็ดค่ะทุกคนแพนเค้กกับมารีนอายุเท่ากันทุกคนรู้ไหม รู้ไหม แก้มอะไร ดูเล็บสีดำทุกคน จะบอกว่าบอกทุกคนไปยังว่าตอนทำเล็บอะ ข้างหน้าเขียนว่าสองร้อยเว้ยเข้าไปจริงหกร้อย ข้างหน้าเขียนว่าสองร้อยตอนแรกอะแม่กับหนูเดินอยู่ในห้างใช่ปะแล้วก็แบบว่ากำลังจะไปเรียนเต้นแล้วแม่ก็เดินผ่านร้านทำเล็บแล้วเดินผ่านกับหนูแล้วแม่ก็กำลังจะไปเข้าห้องน้ำแม่ก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยสองร้อยทำไหมหนูบอกว่าทำทำเลยเพราะว่าเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงทำได้หนูก็บอกโอเคแม่บอกสองร้อยนะหนูบอกโอเคสองร้อยเข้าไปทำปุ๊บ ด้วยความที่ว่าหนูอะ แบบ คือค่อนข้างแบบเอ็นไปทาง เอะแบบค่อนข้างแบบ <laughs> เรียกว่าอะไรอะ เรียกว่าอะไรก็ไปฟังกันเลยไปฟังกันต่อถึงทุกคนจะรู้มันเรียกว่าอะไรหนูก็ไม่ถามอะไรพี่เขาต่อเว้ยคือซื่อมากซื่อบื้อซื่อบื้อมากแบบแบบแค่บอกว่าพี่คะทำเล็บ ค่ะทำเล็บได้ไหมคะ ทำทำได้ใช่ไหมคะ add on ไม่ได้ add on เลยทุกคนสีดำธรรมดาแบบแต่ แต่เขา add on เองอะอืมแล้วหนูก็แบบ เออทำเล็บได้ไหมคะขอทาสีดำปกติค่ะบอกแล้วได้ค่ะนั่งนั่งหนูบอกว่าพี่คะขอหนึ่งชั่วโมงแบบภายในหนึ่งชั่วโมงได้ไหมคะบอกอ๋อได้ค่ะได้ทำไปสักพักเราแพ้เสร็จปุ๊บแม่หนูเดินเข้ามา แม่ก็ถามพี่เขาเท่าไหร่คะ หกร้อยค่ะ หกร้อยแล้วแม่ก็แบบอุ้ยทำไมแพงจังแม่ก็พูดออกมาเลยคือแม่จะเป็นคนที่พูดออกมาเลยอุ้ยทำไมแพงจัง <laughs> เวลาซื้ออะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าแพงอ่ะแม่ก็จะอุ้ย แพงจัง <laughs> แล้วแม่ก็จะโอน แต่แม่จะพูดว่าอุ้ยแพง บ๊ายบายทุกคน <laughs> เจอกันใหม่ สักวันหนึ่ง อีกนานมากเจอตัว กันอีกนานก็จะได้เจอตัวกัน บ๊ายบาย จะพยายามมาไลฟ์บ่อยๆ บ๊ายบายโอเคสามท่าก่อนไป คือทุกคนต้องแคปตั้งแต่ต้นไลฟ์เหนือปะ ต้นไลฟ์มันสวย <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายพี่คณิงบ๊ายบายไว้เจอกันเราจะเจอกันไหมพี่ เจอ เดี๋ยวก็เจอแล้วใช่เดี๋ยวก็เจอแล้วเดี๋ยวเราก็เจอกันบ๊ายบาย บ๊ายบายฝันดีนะบ๊ายบาย โอเคไหนไหนบ๊ายบายบ๊ายบาย see you sweet dreams บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอโอเคเจอ บ๊ายบาย miss you บ๊ายบายเจอกัน ค่ะทุกคน บ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะถึงแม้ว่าหนูจะทำอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน <gasps> เขินจังเลยบ๊ายบาย